เดือนนี้ใครบ้างเตรียมตัวปัง สวัสดีครับผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะวันนี้เรามาตรวจดวงประจำเดือนในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะในหัวข้อเดือนนี้มีใครบ้างนะเตรียมตัวปังกันนะงั้นก่อนจะไปรู้นะว่าใครบ้างนะที่มีความปังในตัวนะฝากกด Subscribe กดติดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะช่อง YouTube Channel อาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์ด้วยนะใครทำครบนะก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันแบบกระจัดกระจายกันไปเลยนะและในส่วนนี้นะเขาเรียกว่าเป็นการจัดอันดับความปังประจำเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าถ้าในทางจีนคือวันนี้เนี่ยคือเรา on air กันวันที่สามกุมภาพันธ์ฉะนั้นในทางศาสตร์จีนตอนนี้ยังถือว่าเป็นปีสองห้าหกสี่อยู่เพราะฉะนั้นในหลักสากลเนี่ยเราข้ามปีสองห้าหกห้าตั้งแต่หนึ่งมกราแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นในทางดวงจีนตอนนี้เรายังเป็นปีเก่าอยู่ในวันที่สามวันที่ on air อยู่ตอนนี้วันพรุ่งนี้ถือเป็นวันตัดศาสตร์ใหม่ในด้านศาสตร์จีนเราจะตัดศาสตร์จีนกันทุกๆวันที่สี่กุมภาของทุกๆปีส่วนเวลาไหนจะไม่แน่นอนเสมอไปไม่ใช่ว่าเวลาเที่ยงคืนเสมอไปบางช่วงปีจะตัดศาสตร์สี่กุมภาในเวลาตีสี่ตีห้าอันนี้แล้วแต่แต่ทุกๆวันที่สี่กุมภาของทุกปีจะมีการตัดศาสตร์นั่นหมายความว่าทุกๆดวงจะมีการเคลื่อนย้ายในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะเดือนนี้ดวงไหนบ้างที่จะเขาเรียกว่าปังกันจริงๆตั้งแต่ต้นปีในทางศาสตร์จีนนะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะอันดับที่หนึ่งนะกับความปังนะในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์นะก็คือในส่วนของคนที่เกิดปีกุลและปีชวดนะในส่วนของเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเขาเรียกว่าดูเด่นเพิ่มขึ้นมาจากในช่วงของเดือนเดือนก่อนเนี่ยเขาเรียกยังดูเขาเรียกว่าไม่ค่อยเด่นโดดเด่นเท่าไหร่เดือนนี้พลิกฮะเหมือนคดีพลิกฮะอยู่ๆอาจจะมีเขาเรียกว่ามีลาภมีเงินเนี่ยที่ว่าเข้ามาแบบอัศจรรย์เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวกลุ่มกลุ่มนี้นะแนะนำคืออย่างที่บอกไปพื้นฐานต้องดีนะฮวงจุ้ยและดวงแล้วตัวเนี้ยมันยิ่งทำให้ดูประทุขึ้นมาเลยในส่วนของเรื่องการเงินนะถือว่าในส่วนของเดือนกุมภาปีกุลและปีชวดถือว่าปังที่สุดแล้วถ้าฮวงจุ้ยและดวงส่งเสริมบอกเลยว่าโคตรๆเลยต่อมาในอันดับที่สองฮะในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์ก็คือคนที่เกิดในส่วนของปีขานและปีเถาะในเดือนนี้ความเปลี่ยนแปลงในด้านชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะเฉพาะในส่วนของเรื่องโชคลาภนั่นเองซึ่งในส่วนของโชคลาภในความหมายของดวงจีนไม่ใช่เรื่องลาภลอยเสมอไปบางทีอาจจะจากคนที่เจ็บคนที่ป่วยเนี่ยก็เขาเรียกว่ามีทางรักษาหรืออยู่ๆก็คือหายหรือมีอาการที่ดีขึ้นแบบอัศจรรย์หรืออาจจะในส่วนของเรื่องงานมีโชคลาภขึ้นจากตกงานก็อาจจะมีงานใหม่ที่ดีกว่าเดิมหรือธุรกิจที่ดูซบเซาก็อาจจะมีออเดอร์เข้ามาเยอะมากขึ้นหรือโชคลาภตามที่หลายๆคนกำลังรอฉะนั้นถือว่าดวงขานเถาะในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์ถือว่าโดดเด่นพอสมควรเลยก็ถือว่าเป็นดวงที่ช่วงนี้อยู่ในช่วงขาขึ้นนะเรามาดูต่อมาอันดับที่สามนะในส่วนของคนที่เกิดปีวอกและระกา ในส่วนของสองปีเกิดนี้นะความโดดเด่นในส่วนของช่วงเดือนกุมภาพันธ์โดดเด่นในส่วนของเรื่องงานในกลุ่มของพื้นฐานดีพื้นฐานดีคืออะไรฮวงจุ้ยดีดวงส่งเสริมเขาเรียกว่างานจะมีความก้าวหน้ามีเป็นกราฟขาขึ้นแบบเขาเรียกว่าเกือบจะตั้งชันเลยก็ว่าได้ในส่วนของเรื่องงานไม่ได้เด่นเรื่องเงินเท่าไหร่แต่จะเด่นเรื่องงานคือมีออเดอร์เข้ามาที่เหลือเก็บอยู่เก็บไม่อยู่หรือเงินเข้าเยอะกำไรเยอะแค่ไหนอยู่ที่การบริหารจัดการละดวงไม่ได้ส่งเสริมเท่าไหร่แต่ก็ยังดีที่ในส่วนของเรื่องงานคือปัจจัยภายนอกคนเข้ามาสั่งออเดอร์โน่นนี่นี่นั่นหรือในส่วนของปัจจัยภายในคือปัญหาในการทำงานเนี่ยลดน้อยถอยลงรวมถึงในส่วนของเรื่องบริวารก็อาจจะสร้างปัญหาให้น้อยลงหรือคุณอาจจะ recruit คนเข้ามาใหม่แล้วบังเอิญว่าเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่คุณกำลังหาอยู่เข้ามาเติมเต็มการบริหารการจัดการการทำงานให้กับธุรกิจของคุณนี่คือในส่วนของความโดดเด่นในส่วนของปีวอกและระกานะก็คือจะโดดเด่นปังในส่วนของเรื่องงานนั่นเองต่อมาอันดับที่สี่ก็คือในส่วนของคนที่เกิดปีฉลูมะโรงมะแม่แล้วก็จอความปังในส่วนของปีกลุ่มนี้ถือว่าปังแบบปกติคือไม่ดีและก็ไม่ได้แย่มีความราบรื่นเรียบเรียบเรื่อยๆหรือเขาเรียกว่ารักษามาตรฐานคงเดิมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เกิดในส่วนของปีฉลูมะโรงมะแม่จอนะในส่วนของช่วงเดือนกุมภาเซตธุรกิจได้ดีพอเข้ามาในส่วนของเดือนกุมภาเขาเรียกว่าไม่ใช่มันจะดิ่งกลับมาในมาตรฐานเดิมไม่ใช่นะบางก็คือถ้าคุณทำธุรกิจได้ดีคำว่าปกติหรือความราบรื่นก็คือมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแต่อาจจะไม่จากเดือนเดือนก่อนเนี่ยอาจจะอยู่กราฟแบบนี้แต่ความปกติอาจจะลดลงมาอีกนิดนึงความรุนแรงความเร็วรวดเร็วเนี่ยก็จะลดลงมาอีกนิดนึงแต่ปัญหาไม่ได้เพิ่มขึ้นซึ่งถ้ายิ่งคุณมีฮวงจุ้ยและดวงที่ส่งเสริมที่ผมบอกว่ามันจะ drop ลงมานิดนึงคำว่าปกติจะ drop ลงมานิดนึงมันอาจจะกลับเข้ามาสู่เส้นทางเดิมที่มันดิ่งขึ้นแบบเส้นชันเลยตัวนี้อย่างที่บอกทุกๆดวงให้คุณมีฮวงจุ้ยที่ดีและดวงที่ส่งเสริมเป็นพื้นฐานก่อนและในส่วนของดาวจรแต่ละเดือนชีวิตคุณจะไม่ค่อยโดนผลกระทบมากเท่าไหร่ฮะกลุ่มนี้ถือว่ามีความปกติราบรื่นราบเรียบไม่ได้แย่และก็ไม่ได้โดดเด่นมากเกินไปนะฮะต่อมากลุ่มสุดท้ายคนที่เกิดปีมะเสงและปีมะเมียสองกลุ่มนี้เขาเรียกความปังอาจจะเขาเรียกว่าปังปีนาศไม่ต้องตกใจเท่าไหร่นะแต่ก็ให้ระมัดระวังนะเพราะฉะนั้นในส่วนของกลุ่มนี้ถือว่าดูแย่หน่อยก็คือในส่วนของเรื่องการเงินนั่นเองกลุ่มนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินเสียทรัพย์เสียของรักก็เป็นได้ให้ระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องของเรื่องการเงินระวังการคดโกงการหยิบยืมหรือขอกู้นะหรือการไปร่วมลงทุนนะหรือการในเขาเรียกว่าพวกสื่อออนไลน์เห็นไหมที่มีพวกมิจฉาชีพต่างๆพวกกลุ่มพวกนี้ปัจจัยเหล่านี้แหละมีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณต้องเสียเงินแบบฟรีๆและยากที่จะได้เงินก้อนนั้นกลับคืนมาเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในส่วนเรื่องการเงินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ใครหยิบยืมใครมากู้หรือจะไปลงทุนกับใคร ชะลองดไปก่อน ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการเงิน รวมไปถึงตัวเองจะขยายกิจการ ช่วงนี้ถ้าต้องลงทุนด้วยเงินที่เป็นเงินก้อนโต เป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายเพื่อจะมาวัดดวงกันเลยกับธุรกิจเพราะโอกาสมาละ กลุ่มนี้ให้ชะลอไปก่อนเพราะคุณอาจจะเสียเงินก้อนนี้ไปแบบฟรีๆเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้นะ ในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้มีดวงไหนบ้างที่โคตรปัง เรารู้ไปหมดแล้วดวงไหนที่ดีอย่าชะล่าใจให้ระมัดระวัง อย่าหลงละเลงกับดวงที่อยู่ในช่วงขาขึ้น ส่วนดวงที่แย่ก็อย่าตกใจอย่ากลัวจนเกินไป จนไม่กล้าใช้ชีวิต ก็รู้ว่าควรอุดรู ควรปรับควรแก้ตรงไหนก็ไปพุ่งที่ตรงนั้น ที่เหลือก็เดินหน้าชีวิตแบบปกติเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้กับการทายดวงประจำเดือน ใครรู้นำองค์ความรู้นี้นะไปปรับใช้ไประมัดระวังในการใช้ชีวิตในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะงั้นก็ฝากทุกคนนะ ฝากกด subscribe กดติดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube Channel ให้กับผมด้วยนะงั้นใครทำครบนะก็ขอให้การทายดวงนี้นะส่งผลดีกับทุกๆดวงตลอดไป สวัสดีครับ